สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เรามีเมนูอาหาร ผักๆมาฝากกันนะคะ ก็คือ แจ่วฮ้อนนั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นสูตรโฮมเมดหรือสูตรที่ PangTon นะคะทำให้ทางคุณพ่อคุณแม่ทานนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็หมูหมักของเรานี้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้เราก็ใส่ ผักลงไปเยอะๆเลยนะคะ มีไฟเบอร์สูงค่ะเพื่อน ส่วนหมูหมักของเรานี่คะเราจะใส่โซดาด้วยนะคะทำให้หมูมันนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ หมัก ก็จะมีพวก ซอสปรุงรสไข่ไข่นะคะ แล้วก็โซดาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ สองชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยเราก็ทำเองนะคะเพื่อนๆสูตรนะคะ เดี๋ยวยังไง PangTon จะใส่ไว้ในลิงก์ให้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอาหารของ คนแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเรานั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่แซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งน้ำจิ้มนี้คือเด็ดที่สุดแล้ว คือ ช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิด เราก็ทำกินเองที่บ้านนะคะ ปลอดภัยด้วย แล้วก็ สามารถที่จะควบคุมปริมาณโซเดียมได้นะคะ วันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ